น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม แล้วก็กราบสวัสดีทุกๆท่านค่ะ ชื่ออนงหรือโยมนงค่ะ วันนี้มีความยินดีที่จะได้มาแบ่งปันประสบการณ์ของจิตโง่ดวงนี้นะคะ ก็ยินดียินยอมให้นำคลิปวิดีโอนี้ออกไปทำสื่อในกลุ่มปัญญาวิมุตติเพื่อเผยแผ่ออกไปสู่สื่อสาธารณะได้ทุกช่องทางค่ะ ก่อนที่จะมาฟังธรรมะของพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม โยมนงก็เป็นผู้หนึ่งที่ติดดีค่ะ ติดดีติดการทำบุญให้ทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนานั่นแหละ ซึ่งไม่เคยรู้เลยว่าที่เราทำแบบนั้น มันยังคงต้องมากลับมาเกิดอีกอยู่ เพราะเราขอที่จะไปเป็นนู่น ไปเป็นนางฟ้า ไปเป็นที่มันดีกว่าเดิมอ่ะ มันก็เลยไม่จบ การที่เราขอ การที่เราอยากได้ การที่เราจะไปสู่ที่ใดที่หนึ่ง มันมีเราไปเกิดอยู่ ตอนนั้นไม่เคยรู้เลย พอได้มาฟังธรรมะของพระอาจารย์ ท่านสอนให้เราไม่ต้องกลับมาเกิดอีก จึงได้มาเข้าใจว่าการทำแบบที่เราเคยทำเมื่อก่อน มันต้องกลับไปเกิดอีก เพราะว่ามันลึกๆข้างในอ่ะ มันกลัวที่จะเกิดใหม่ เพราะเคยเห็น เคยนั่งแล้วมองดู น้องหมา แล้วเขามีสภาพเป็นหมาขี้เรื้อน เดินเข้าไปใกล้ใคร เขาก็ไล่ไล่ไล่หนีออกไปออกไปออกไป อย่ามาใกล้ฉัน เหม็นเหม็นเหม็น มันสงสารน้องหมาจับใจเลย ถ้าเราได้ไปเกิดเป็นน้องหมาล่ะ อยากเกิดกันอีกอยู่เหรอ มีแต่คนรังเกียจ และไม่มีที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะ ชาตินี้เราเกิดมาเป็นคนแล้ว พบธรรมอันที่สอนให้ไม่เกิดแล้ว จงเข้ามาฟังค่ะญาติธรรม ประสบการณ์ที่โยมนงมาฟังธรรมะของพระอาจารย์ ตอนแรกลึกๆข้างใน มันบอกว่าใช่เลย แต่ณขณะนั้นมันยังติดดี ติดของเก่าอยู่ มันยังเอาของเก่ามาเปรียบเทียบกันอยู่ จนได้ยินพระอาจารย์บอกว่าจงทำตัวเหมือนแก้วไม่มีน้ำ ทำตัวเหมือนแก้วไม่มีน้ำ คือวางของเก่าออกไปให้หมดก่อน เอ้า เราจะวางยังไง พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราก็เคารพนับถืออยู่ อ่ะเก็บไว้ในลิ้นชัก ขึ้นไว้บนหิ้งบูชาไว้ แต่ไม่เอามาเกี่ยวกัน นี่จิตดวงนี้มันบอกตัวเองยังไง เก็บพ่อแม่ครูบาอาจารย์เก็บความรู้เก่าๆใส่ลิ้นชัก ขึ้นไว้บนหิ้งบูชาไว้เหมือนเดิม ไม่เอามาเกี่ยวกับธรรมะของพระอาจารย์ธีร พระไร้นามเลย แล้วก็ฟังธรรมของท่าน ฟังไปฟังไป จับประเด็นได้ด่านแรก ท่านสอนลงที่จิต สอนให้เราเห็นความคิด ท่านสอนให้เราเห็นความคิด แล้วก็ฟังธรรมของพระอาจารย์ต่อไป เพราะมันไม่เคยรู้อะไรเลย จิตมันโง่ จิตดวงนี้มันโง่ มันเกิดความเข้าใจมาอีกระดับหนึ่งว่า โอ้ เรื่องราวทุกอย่าง ความสุขความทุกข์ มันเกิดจากความคิดของเรานี่เอง ที่ไปให้ค่าว่าอันนั้นคือความสุข อันนั้นคือความทุกข์ อ๋อ มันเริ่มอ๋อไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเริ่มเบาสบาย เพราะมันเห็นแล้วว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะความคิดของเสียงในใจของเรานี่เอง แต่แล้วก็ฟังต่อไป ฟังต่อไป เพราะมันยังโง่อยู่ มันโง่มายาวนาน แล้วก็เกิดความเข้าใจอีก โอ้ ความคิด เขาก็คิดของเขาขึ้นมาเองนี่เนาะ คิดขึ้นมาเองแล้วก็สลายไปของเขาเอง เขาเป็นธรรมชาติของเขาอยู่อย่างนั้นนี่นะ เราเดินไปยืนอยู่กลางแดด มันก็มีเสียงในใจบอกว่าร้อนจัง พอเดินเข้ามาร่ม ค่อยยังชั่วหน่อย ไม่ร้อนละ เสียงในใจมันพูดอยู่ตลอดเวลาเลย แต่เราไม่เคยเห็นเลยเมื่อก่อน พอได้มาฟังธรรมะของพระอาจารย์แล้วตื่นรู้อยู่ภายในเห็นความคิดไปเรื่อยๆ มันจะเกิดความเข้าใจไปทีละเล็กทีละน้อย จนเข้าใจได้ว่าไอ้พูดอยู่มันก็พูดของมันเอง ไอ้รู้อยู่มันก็รู้ของมันเอง อาการรู้ อาการคิด เขาเป็นเพียงธรรมชาติ เป็นธรรมชาติธรรมดาที่เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น เพราะความไม่รู้ของจิตโง่นี่จริงๆ ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ ที่มาสอนมาชี้ธรรมลงแก่นของธรรมให้ฟัง มาตื่นรู้อยู่ภายในเป็น เห็นสัจธรรมตามความเป็นจริง ที่เขาเป็นธรรมชาติธรรมดาของเขา แล้ว พอรู้ว่าเขาเป็นธรรมชาติธรรมดา ที่มันไม่มีเราไปข้องเกี่ยวเลย เราไปทำอะไรกับเขาไม่ได้เลย ไปห้ามเขาไม่ให้ร้อนก็ไม่ได้ ห้ามเขาไม่ให้ร้องไห้ไม่ให้ดีใจก็ไม่ได้ เมื่อมันมีเหตุมีปัจจัยต้องร้องไห้มันก็ร้องของมัน เมื่อมันมีเหตุมีปัจจัยให้หัวเราะมันก็หัวเราะของมัน มันเป็นของมันเองอยู่ตลอดต่อหน้าต่อตา ไม่มีเราเลยในนั้น แล้วเราอยู่ไหนคะนี้ ฟังธรรมะของพระอาจารย์ต่อไป จนเข้าใจทุก ท่วงท่าอิริยาบถของการทำงานของจิต ว่ามันไม่มีเราเลยจริงๆแล้วมันจะมีคำถามว่าเราอยู่ไหน เสียงในใจมันถามว่าเราอยู่ไหน โอ้ยจิตโง่เอ้ย อีกแล้ว ไอ้ที่พูดอยู่นะ ใครพูดมันมีใครพูดมันมีใครถาม มันมีใครไปถามอยู่ มันก็มีแต่ความคิดเหมือนเดิม ความคิดที่ซ้อนๆกันอยู่ ให้เห็นอยู่น่ะ มันไม่เคยมีเป็นอะไรเลย จะไปหาอะไรอีก มันก็อยู่แบบโล่งๆโปร่งๆเบาสบาย ไม่ต้องไปทำอะไรกับธรรมชาติเลย การสอนธรรมะของพระอาจารย์ง่ายพูดง่ายๆให้เราเข้าใจได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปเสียตังค์ ทำ กฐินทำพระป่าเข้ามาในกลุ่มปัญญาวิมุตตินี้ไม่เคยเสียตังค์สักบาท ฟังธรรม จากเพจพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ฟังได้ทุกช่องทางเลยทุกวันนี้ มีทั้ง ภาษาหลายภาษาเลย เราสามารถเข้าไปใน สื่อออนไลน์ ได้ทุกช่องทางง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท ขอเชิญชวนญาติธรรม ให้เข้ามา ฟังกัน เพื่อที่จะพ้นจาก ความทุกข์ทั้งปวงได้อยู่บนโลกใบนี้แบบมีความสุข ไม่ต้องไปทำอะไรกับอะไรเขาอีก เพราะเขาไม่ใช่เรา ไม่เคยมีเราเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เลย คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะกราบสาธุค่ะ
ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์ และอาการรู้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอาการใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลาน คนรู้จักให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์ ตราบจนสิ้นลม เป็นพุทธบูชา สาธุ สาธุ สาธุ
หากท่านสนใจธรรมะเพื่อการตื่นรู้ดูจิต พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ID Line @ปัญญา9ได้เลยครับ ขอบคุณครับ Thank you for watching.